เข้าสู่ระบบด้วยผู้ใช้งานระดับแอดมิน คลิกเวอร์ชันเพื่อทำการอัปเดตระบบ เมื่อทำการตรวจสอบรายละเอียดแล้วให้คลิก ดาวน์โหลดและติดตั้ง รอจนกว่าโปรแกรมจะทำการติดตั้งสำเร็จ คลิกสำรองข้อมูล การสำรองข้อมูลนี้จะเป็นการสำรองข้อมูลในฐานข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้สำรองข้อมูลรูปภาพและไฟล์ PDF คลิกเข้าสู่หน้าต่างผู้ใช้งาน เมื่อทำการคลิก แอดมินจะสามารถเข้าใช้งานหน้าผู้ใช้งานทั่วไปได้ ซึ่งหน้าผู้ใช้งานทั่วไป จะสามารถทำได้เพียงร้องขอ หรือจัดการตามสิทธิ์ต่างๆที่ได้รับ STEP 1 ใช้สำหรับการตั้งค่ากลุ่มภารกิจ กลุ่มงาน ใช้กำหนดสิทธิ์ของผู้ใช้งานทั้งระบบ กำหนดสิทธิ์ผู้มีสิทธิ์เห็นชอบ ผู้ถูกเห็นชอบ และยังสามารถกำหนด เปิด ปิด การเข้าถึงโมดูลต่างๆของผู้ใช้งานได้ กลุ่มภารกิจ ใช้สำหรับเพิ่มกลุ่มภารกิจ และกำหนดหัวหน้ากลุ่มภารกิจ กลุ่มงาน เมื่อทำการเพิ่มกลุ่มภารกิจไว้แล้ว จะสามารถเพิ่มกลุ่มงานที่อยู่ภายใต้กลุ่มภารกิจนั้นๆได้ เมื่อทำการเปิดใช้ ระบบจะทำการดึงข้อมูลไปให้เลือกเวลาทำรายการต่างๆในระบบ หน่วยงาน เมื่อทำการเพิ่มกลุ่มงาน จะสามารถเพิ่มหน่วยงานที่อยู่ภายใต้ เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการ เมื่อทำการใส่โทเค็นไลน์ เวลาที่ผู้ใช้ในหน่วยงานลา ระบบไลน์จะแจ้งเตือนไปยังกลุ่มไลน์ของหน่วยงาน ระดับ ใช้กำหนดความชำนาญการว่าผู้ใช้นี้มีความชำนาญการระดับใด สถานะปัจจุบัน ใช้กำหนดสถานะของผู้ใช้ว่าอยู่ในสถานะใด เช่น ทำงานปกติ ลาออก กลุ่มข้าราชการ ใช้กำหนดกลุ่มข้าราชการของผู้ใช้ ประเภทข้าราชการ ใช้กำหนดประเภทข้าราชการของผู้ใช้ กลุ่มบุคลากรใช้กำหนดเงื่อนไขในการลาของผู้ใช้งาน เช่น ลูกจ้างรายวันจะไม่มีสิทธิสะสมวันลา ตำแหน่งทีม คือ ตำแหน่งที่ใช้ในองค์กร เช่น ประธานและรองประธาน เพิ่มข้อมูลบุคคล สามารถเพิ่มข้อมูลผู้ใช้งานที่หน้านี้ได้ เมื่อผู้ใช้งานลืมรหัสผ่าน แอดมินจะสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านที่เมนูแก้ไขรหัสผ่าน และยังสามารถกำหนดสถานะของผู้ใช้งานให้เป็นสถานะอื่นได้อีกด้วย เช่น เมื่อมีเจ้าหน้าที่ลาออก แอดมินจะต้องทำการเปลี่ยนสถานะของผู้ใช้รายนั้นเป็น Not User เพื่อป้องกันการเข้าถึงสถานะของผู้ใช้งานดังกล่าว กำหนดสิทธิ์ใช้งาน เป็นส่วนของการกำหนดสิทธิ์ให้เจ้าหน้าที่ที่มีสิทธิ์ดูแลโมดูลสามารถเข้าถึงโมดูลนั้นๆได้ สามารถดูรายละเอียดได้ว่าสิทธิ์ที่ให้ทำอะไรได้บ้างที่คู่มือกำหนดสิทธิ์ใช้งาน ตั้งค่าตำแหน่งบุคคล จะเหมือนกันกับตั้งค่าข้อมูลบุคคล จะสามารถเลือกหัวหน้าได้ที่หน้านี้เช่นเดียวกัน ฝ่าย แผนก ใช้สำหรับเลือกหัวหน้าฝ่าย แผนก หน่วยงาน ใช้สำหรับเลือกหัวหน้า ทีมนำองค์กร ใช้สำหรับการตั้งค่าทีมนำที่ทำงานนั้นเป็นประจำ เช่น การตรวจรับพัสดุ มีทั้งหมด 3 คน ให้ทำการเพิ่มรายชื่อทั้ง 3 คนไว้ในทีมตรวจรับ เมื่อมีการตรวจรับอีกครั้ง ให้คลิกเลือกทีมตรวจรับ ก็จะมีรายชื่อทั้ง 3 คนให้ กำหนดสิทธิ์เห็นชอบ ใช้กำหนดว่า ผู้เห็นชอบสามารถเห็นชอบผู้ถูกเห็นชอบใดได้บ้าง เปิดใช้เมนูบุคคล ใช้สำหรับ เปิด ปิด เมนูสำหรับผู้ใช้งาน เช่น ยังไม่อยากให้ผู้ใช้งานร้องขอเรื่องงานใจกลาง สามารถปิดไม่ให้ผู้ใช้งานเข้าถึงได้ ต่อไป STEP 2 การตั้งค่าทั่วไป สามารถดูได้ที่วิดีโอถัดไปได้เลยครับ